สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวเพ็ญในช่องไทยลาวชาวอีสานเนาะมื้อนี้สาวเพ็ญก็พามาเที่ยวสิพาลงไปเที่ยวกะบ้านกะไบเนาะอีสานใต้ยินดีต้อนรับสู่อีสานใต้เด้อจ้ะตอนนี้เฮาก็ให้ชมวิวทิวทัศน์ก่อนเนาะเดี๋ยวให้ชมวิวทิวทัศน์ก่อน ตรงนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นประตูประตูสู่อันกะบ้านกะไบเนาะประตูสู่
ก่อนไผสิมาก็
มาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นทาง มา ทางผาเนาะ มาทางผากัน ฟัง ไทยบ้านเนาะ มา เด้อจ้ะ ฐานพระแล้วเนาะ พอลงมาฐานพระก็ ลงมาถึงฝั่ง มาเรื่องเรื่อง มา เนาะตอนนี้เราก็ได้เนาะได้ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดเนาะ เข้าไปทางนั้นก็เป็น ฝั่งเพื่อนบ้านเนาะ ฝั่งเพื่อนบ้านใกล้มากเลย ไกลแห้ง ได้เหียง เดินมาเด้อ มาเอาเห็ดมาเอาเห็ด มาเอาหน่อไม้ มีทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เนาะอยู่นี่ อุดมสมบูรณ์แห่งเด้อป่าบ้านข่อย โอ้โห อ้าย เอาก่อนจบคลิปนี้ก็สาวเพ็ญก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้สาวเพ็ญ อันวิดีโอนี้มันก็อาจสิสั้นๆแน่เนาะมันสั้นแต่สาวเพ็ญก็สิหาวิธีแก้ไขเนาะแก้ไขวิดีโอว่า มันเป็นหยังมันจังสั้นน่ะนะเออหรือว่าใครมีคำแนะนำดีๆอันใดก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อจ้า คอมเมนต์มาเลยว่าให้ ให้เฮ็ดแนวใดวิธี ถ่ายวิดีโอแล้วมันบ่สั้นนะสาวเพ็ญยังบ่ทันได้เข้าใจเนาะยังยังบ่ทันได้ฮู้ปานใดเนาะถ่ายวิดีโอก็สั้นๆขอขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ากดติดกดกระดิ่งให้นำแหน่ <laughs> เพื่อสิเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปนะแต่แต่ว่าคลิปที่ผ่านมามันก็ อ่าอาจสิสั้นๆเนาะมันสั้นแต่ว่าผู้ใดมีคำแนะนำดีๆ อันใดก็ บอกให้สาวเพ็ญแหน่เด้อค่ะเออสาวเพ็ญก็บ่ทันได้รู้เนาะการถ่ายวิดีโอนำนำมือถือนี่ต้องต้องต้องมีโปรแกรมอันหยังบ่หรือว่าต้องเฮ็ดแนวใดบ่ก็ ก็ขอคำแนะนำมาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย